นกยูงหางนกยูงนี่โอ้โหสุดยอดนะครับ ภาพในคลิปนี้อาจจะแบบดูนอนๆแต่มันไม่นอนแล้วครับมันตั้งแล้วมันมีกระโปกนะครับกว่าจะขึ้นกระโปกมันได้โอ้โหยางตายออกเลย <laughs> นะครับเดินออกมาก็มาเจออีกรังให้ป๋าขึ้นนะครับหมดแรงนะครับ ถามป๋าว่าถึงรถหรือยังป๋าบอกยังไม่ถึงอ่ะถ้ายังไม่ถึงกลับมาเอานะครับแต่ถ้าป๋าถึงรถแล้วก็ไม่แน่นะครับอาจจะต่อเพราะว่ารังนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ผึ่งกระจักหัวอยู่ทั้งใดดอกป๋าเอ้ย มั่วตัวนัวในเลย ครับผมสวัสดีนะครับ FCN เป็นที่รักนะครับมิตรรักและแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมพานพุ่มพงษ์ตะสานประแดกนะครับก็ตามสไตล์นะครับเช้าขึ้นมาก็ นะครับเหลา นะครับ สายๆก็ออกมาหาผึ้งหาแมงนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมากับอาจารย์คงนะครับอาจารย์คงตอนแรกบอกว่าเสาร์อาทิตย์นะครับแม่ค้าบอกว่าอยากได้ผึ้งมิ้มนะครับ วิ่งยังไม่ออกบ้านเลยนะครับผ่านบ้านคลองสารเพชรนะครับโดนเขายิงยางดังตุ่ม <laughs> ดังไหม
ตกใจหมด
นะครับตกใจหมดนะครับเลยโทรหาบอกว่าเดี๋ยวไปเดินไล่ผึ้งดอก เครือตดหมานะครับก็งานยากนะครับต้น ไม่สูงนะครับต้นเอ็นถ้าเอาทอยมานี่ก็เรียกว่าลูบปากนะครับสบายสบายแต่ว่างานนี้ก็ทรมานพันแก่นิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้เอาทอยมานะครับแล้วก็อยู่ไกลรถด้วยนะครับแต่ว่ามีต้นข่อยนะครับจะขึ้นต้นข่อยไปแล้วจะกระดึบต่ออีกหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่ารังสวยรังงามไหมนะครับชอบนะครับถูกอกถูกใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าลักษณะของผึ้งอยู่แบบไหนนะครับ ถือทอยมาสัก5ตัวนี่นูปาเนาะ ผ่อนแรงไปเยอะนะครับ อาจารย์คงก็ทำครบเรียบร้อยนะครับกำลังจะเตรียม ขึ้นไปยนโฉมนะครับว่าขาวไหมนะครับสวยไหม คิดว่าจะเป็นผึ้งใหม่นะครับอยู่พุ่มๆนะครับ แม่นะครับรังสวย นะครับรังงามนะครับอยู่พุ่มๆคอนใหญ่นะครับนี่ถ้าใส่น้ำนะครับไม่ต้องอุ้มนะครับใส่น้ำเท่าคอนก็พอนะครับเรียกว่าชนิดว่าถูกใจเลยนะครับน้ำเครือตดหมานะครับดอกเครือตดหมาตดหมูนะครับรู้จักไหมครับ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอาจารย์คงจะขึ้นนะครับทรมานจิตใจนิดนึงนะครับดื่ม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  แรงก่อนลูก
ผมว่าโตล้มนะ มด
มีหัวเลยป่ะ
มีหัวหน้าไหม
ฮะ
ฮะ
เห็นมีหัวเลย
เนี่ย หัวไม่มีเลยเนี่ย
มีตรงกลางหน่อยเดียว นี่ยังจอด
ทำหัวบกคือเยอะ
นี่
แทงลึกหลายมีโต
ว้าย มันมากินวะ โอ้
ปัดฝั่งนู้นนะ
น้ำหน่อย
อะไรเออปัดอีก
ๆเอาไปเด้อไงก็เอาไปเด้อ อันนี้กี่ม้วนหรอวะนี่
ไม่ใช่หรอกไปเอามันเอาปล่อยมัน ไว้มันกิน
ม้วน
ไว้ให้มันกินนี่
จะได้ปัดปากถุงหรือเปล่า
เออ
ปล่อยเงี้ยมันด่า
ข้างมันปล่อย ยก
เดี๋ยว
มาเลย พอ
เด้อ
ไป
ปล่อยเด้อ
เออ เลย
ห่วย กินง่ายๆก็ไม่ได้เนาะ กินกินว่า เด็ดแห้งเลย รังสวยๆเดี๋ยวให้ป๋าเมียนครับรังนี้นะครับ เมื่อกี้ลองแชมป์โลกไปขึ้นมาแล้วนะครับยางตายออกเลยติดกระโปก นี่แหละครับเวลาไปด้วยกันมาด้วยกันก็ต้อง คนหนึ่งไม่ไหวคนหนึ่งก็ต้องขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นไม่ได้เลยนะครับรอแต่แบ่งอย่างเดียว มันว่าเมียนแนวตัวเนาะลูกพี่เนาะ ป๋าเมียนครับรังนี้ เอาบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับกลิ่นเกสรป่านะครับงานของพันเถาๆนะครับ วันไหนมีคนมาด้วยก็ดีครับได้ถ่ายมั่งได้ขึ้นมั่งนะครับสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ รังก็งามนะครับแต่ว่าไอ้ รังที่รองแชมป์โลกขึ้นนั่นนะโอ้โหนะครับ อันนั้นสุดๆนะครับรังใหญ่แต่ว่า น้ำไม่เท่าไรนะครับแต่ว่าลูกขาวนะครับนางฟ้า คลิปก็ถ่ายยากครับถ่ายเท่าที่เห็นนะครับรังนั้นนะครับแต่รังนี้น่าจะดูเต็มๆนะครับ เดี๋ยวรอป๋าขึ้นไปยนโฉมด้านบน นะครับ พึ่งรังคู่แล้วป๋า ขาวบัว ลูกงามจริงนี่ ป๋าส่งสัญญาณนะครับลูกงาม ลูกสวย ถูกอกถูกใจก็แชร์ได้นะครับงานของผู้เฒ่าผู้เฒ่านะครับ สายดื่ม น้ำคือว่าปะ คือก็ได้เนาะ พอๆกันวะ ก็ยังบอกนะครับ ถ้ามักขาวๆก็มาทั้งนี้นะครับกินเกสรป่าโดยพานพึ่งพงทับซานประแดกนะครับ ขาวแน่ๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ มดแดงหลายครับรังนี่ คนเฒ่ามักดึบ ผึ้งมดแดงกวนจะเป็นลักษณะนี้แหละครับรังคุพุน้ำก็ไม่ค่อยอยากใส่ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเด้อมักถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับยามลงคลิปใหม่ๆได้รับชมนะครับ ฝากกดเป็นกำลังใจให้แน่นะครับ งานของผู้เฒ่าสายดื่มนะครับ ผู้เฒ่าไฟเตอร์วสันเนาะผู้เฒ่ามักขาวนะครับ นะครับจึงไรก็ฝากนะครับเด้อกินเกสรปลาครับผมสวัสดีนะครับ